หนึ่งที่ดินและบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีที่ดินแปลงสวยๆ มานำเสนอไว้อีกแปลงค่ะ เป็นที่ดินติดถนน ถมแล้วเรียบร้อย ล้อมรั้วเสร็จสรรพค่ะ ในแปลงมีสระน้ำอีกหนึ่งลูก เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง พิกัดตำบลเด่นใหญ่ อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท เนื้อที่ทั้งหมด สอง ไร่ค่ะ เสนอขายในราคายกแปลง สี่แสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ โฉนดลอยพร้อมโอนนะคะ ลักษณะของที่ดินค่ะ เป็นที่ดินที่ติดถนนสาธารณะ ห่างจากถนนลาดยางเส้นหลักประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมใช้หน้าแปลงค่ะ ถมเสมอถนนเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าทำประโยชน์ได้ทันที ใกล้กับวัดเด่นใหญ่ การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ เพราะสามารถเข้าได้หลายทาง ห่างจากอำเภอหันคาประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดชัยนาทประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพมหานครค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ท่านใดที่สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าจะนัดชมได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง ค่ะ แล้วฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมแปลงใหม่ๆ ที่จะได้นำเสนอในโอกาสถัดไปไว้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ